มื้อคืนนี้ฝนตกนะจ้าพ่อใหญ่เราได้ไปหาปลาหากว่าหมานหลายจ้าปลาคอใหญ่สองโตพุ่นพี่น้องเช้ามามื้อนี้พ่อใหญ่ก็เลยเข้าป่าล่องเมืองจ้าไอ้ก็หมานอยู่หั่นแล้วเนาะหากว่าเอิ้นข่อยอยู่กากกากพี่น้องค่ะมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดเพิ่นว่าเอาเอาข่อยก็ได้กระตาก็แล่นโลดแล้วเนาะบาดฝนตกทุกมื้อจื้นปานนี้ก็ยังออกอยู่เด้พี่น้องค่ะเห็ดก็ได้สิได้แกงหนึงอยู่จ้าแกงกินเที่ยงนี่ล่ะเนาะก็สิย่างหาเมืองอีกก่อนมันสิมีอีกบ่ซั่นเด้ออกจากป่าเห็ดแล้วแล้วบาดนี้สิมาหาล้างเห็ดแกงล้างเห็ดแกงแล้วแล้วพ่อใหญ่ว่าไปหาเลี้ยงงัวให้แน่เด้อว่าซั่นก็ย้อนว่าย้อนว่าฝนตกหลายมื้องัวก็บ่ได้ออกจากคอกซั่นแล้วบานนี้ก็สิเป็นเส้นขาจังไปแล้วล่ะละงัวก็ได้ก็เลยสิเอาเพิ่นออกมายืดแข้งยืดขาแน่เนาะจ้ามื้อนี้สิได้มานั่งเฝ้าจังซี่ล่ะจ้าก็ย้อนว่าย้อนว่ามันอยู่ใกล้แปลงผักเนาะย่านมันไปเล่าเอาแปลงผักข่อยซั่นเด้มื้อนี้เพิ่นก็สิมีความสุขแน่ล่ะได้ออกจากคอกเนาะสิคือกันกับเฮานี่เด้เนาะได้ออกจากเฮือนเนาะจ้าจังซี่ล่ะว่าเลี้ยงงัวก็ฮักงัวเนาะพี่น้องเลี้ยงอีหยังก็ฮักอันนั้นล่ะค่ะไปสู่ฟ้าวกินจักหน่อยสิเข้ามืดมาอีกล่ะผู้น่ะเห็นบ่หน่อยฝนตกก็สิได้เอาเข้าคอกคันข่อยเป็นงัวมันเลยสิว่าโอ้คานอยู่ในคอกเด้มันสิว่าเด้เนาะเฮ้อ
ปะ ตึ้ง ว่า มา กะ ออก กะ มัน ก็ นี่ กะ ยะ มือ กะ จัง เรียก ไป คอ จัง คัน ขี้